เปิดตำนาน สติมะโต สุเวเสยโย คนมีสติเป็นผู้ประเสริฐทุกวัน เรื่องนี้จากอมรรัตน์ สารานุกรมแห่งความตายได้เล่าว่า ฉันทำหน้าที่เป็นพยาบาลดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็ง หลายคนกำลังเข้าสู่ระยะสุดท้ายของโรค สิ่งเดียวคุณหมอทำได้คือช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดเพื่อให้พวกเขาจากไปอย่างสงบ วันหนึ่งมีผู้ป่วยหญิงคนหนึ่งอาการทรุดหนักและหมดสติไปหลายวัน คืนหนึ่งฉันเดินตรวจตามห้องอย่างปกติ แต่เมื่อเข้าไปในห้องพักของผู้หญิงที่หมดสติอยู่ ฉันก็ต้องรู้สึกแปลกใจเมื่อเห็นเธอได้สติและกำลังนั่งเหม่อลอยอยู่บนเตียง ฉันเดินไปนั่งข้างเตียงผู้ป่วยในตอนนั้น ที่เธอเองค่อยๆหันกลับมามองฉันและพูดเบาๆด้วยใบหน้าเรียบเฉยว่า อย่าให้พวกเขาเข้ามาในห้อง ฉันถาม เธอหมายถึงใคร เพราะในคืนนั้นฉันเดินตรวจเพียงลำพัง เธอชี้ไปที่ประตูห้องพักที่เปิดกว้าง แล้วชี้ขึ้นไปบนอากาศบริเวณมุมห้องที่ว่างเปล่า แล้วพูดขึ้นว่า พวกเขาเข้ามาในห้องแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่นาที เธอเสียชีวิตไปเฉยๆ พวกเขาที่เธอพูดถึงคือใครกันนะ